นะคะหนึ่ง passage ย่อๆให้มันได้ใจความสมบูรณ์ หกข้อนะคะ ในในชีตหนูหน้าสามสิบสามค่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ครูเพิ่งส่งคะแนนคืนไปส่งตรงเวลานะคะครูส่งคะแนนคืนไปเมื่อสักครู่นี้นะ วันนี้นะคะจะเฉลยแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสาม หกข้อแล้วก็
เมื่อนั้นนฤคนาถผู้สยามิน
แล้วก็จะ ค
เปี่ย่มพระมาลาพินห้อนพ้อง
อยๆ บอกขอบข่ายของข้อสอบนะคะ เพราะว่า
ศาสตราวุธอมรินทร์ลือถูกองค์เอ
เรา เราเรียนจบบทที่สามไว
ย
นะคะครูก็จะบอกขอบข่ายใน
พระประหัตถ์หากป้อง
ของแนวข้อสอบนะคะในเบื้องต้นก่อน
ปัดด้วยคอทรง
นะเพราะตอนนี้ครูพอจะ
ปัดมงคลผ้าไทย
รู้คร่าวๆแล้ว นะคะ
ทวารัฐ แหวงเหวี่ยงเบี่ยงเศียรสะบัดตกใต้
ตารางสอบครูก็ส่งให้ให้แล้วในกลุ่มเนาะ
อุครุกพุกเงยงัด คอคดเสิกแฮ เบนบ่ายงายแงนให้ ท่วงท้อทีถอย เบนบ่ายงาย เบนบ่ายงายแงนให้
อ้าวโทษทีเมื่อกี้ครูยังไม่ได้ส่ง
ท่วงท้อ
เอ
ทีถ่อย
อ ลิงก์มีตให้ เอ๊ะทำไมเพื่อนเข้าช้าจัง
เมื่อนั้นนฤคนาถผู้สยามินทร์เบี่ยงพระรามาพระมาลาพินห้อนพ้อง ศาสตราวุธอมรินทร์ลือถูกองค์เอย พระประหัตถ์หางป้องปัดด้วยขอทรง
เราจะสอบกันนะคะการอ่านเชิงวิเคราะห์นะคะสอบวันแรกของการสอบคือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะ
บัตรมงคลผ้าไทยทวารัฐ บัตรมงคลผ้าไทยทวารัฐ
ใช้เวลาหกสิบนาทีนะคะ
แว้งเหวี่ยงเบี่ยงเศียรสะบัดตกใต้
เป็นช้อย นะ
อุครุกพุกเงยงัด
ครูไม่แน่ใจว่า
คอคดเสิกแฮ
เดี๋ยวถ้าม
เบนบ่ายงายีแง
เติมคำหรืออย่างไรเติมคำในที่นี้หมายความว่าอาจจะเป็นการพิมพ์ลงไปนะคะถ้าเป็นเติมคำนะอาจจะเป็นการพิมพ์ลงไปนะคะไม่ได้ให้
งายแงนให้ท่วงท้อทีถอย
ไม่ได้ ให้เขียนแล้วก็ถ่ายรูปลงหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ครูรู้แต่แนวแนวว่าข้อสอบมันจะออกขอบข่ายโดยกว้างๆในเรื่องไหนบ้างนะคะแต่รูปแบบการทำข้อสอบเนี่ยนอกจากติ๊กแล้วมันจะมีอันอื่นหรือเปล่าอันนี้ ฝ่ายแอดมินที่ทำข้อสอบยังไม่ได้แจ้งครูนะคะ ว่าจะเป็นช้อยทั้งหมดไหมเนาะ อ่ะมาดูหน้าสามสิบสามก่อนในชีทของหนูหน้าสามสิบสาม นะคะ หน้าสามสิบสามตรวจด้วยความซื่อสัตย์เองเลยนะลูกข้อ
พลอยพล้ำเพรียดธาตุท่านเนรน
number one
พลอยพล้ำเพรียดธาตุท่านเนรนพลอยพล้ำเพรียด
number one ตอบข้อ
พลอยพล้ำ
ตัวเลือก A
เพรียด
wish ค่ะ wish
พลอย
นะคะ
พล้ำเพรียดธาตุท่าน ในรุน
Number two number two
ปากำเพียปากำเพียปากำเพียปากำ
they number two ตอบ C lunch ค่ะ number two ตอบข้อ C นะคะ number three number three number three ตอบ destroy ค่ะ ความเสียหายนะคะ destroy ข้อ B ค่ะ ข้อ B bird นะ number three ข้อ B bird destroyed number four number four ตอบ hundred ข้อ D dog ค่ะ hundred ข้อ D dog นะคะ number five number five ตอบ image ค่ะ image number five ข้อ B นะคะ image number six number six ข้อ C ค่ะ number six ข้อ C นะคะอ่ะใครไม่ทันข้อไหนมีไหมเอ่ย มีใครไม่ทันข้อไหนไหมคะ
เมื่อเมื่อ
ยกมือตึงๆหรือเปิดไมค์ถามครูได้เลยนะ
นั้น เมื่อนั้นนายขนาพง
หน้าสามสิบสาม นะคะหกข้อ ใครไม่ทันข้อไหน
สยามินเรียงกำลังมาถึง
ถามได้เลย <coughs> อ่ะ ทีนี้
ท้อง
มาด
ศาสตูราวุธอมรินทร์มาถึงไพร่น
ขอบข่าย นะคะการ ข้อสอบข้อสอบนะ
พระมหาตาทรงตรัสด้วยพระทรงบัดเมื่อข้าพระราวุธ
เดี๋ยวนะเวลา ใกล้สอบนะคะ
ว่าเพียงกระดาษข้า
ตามตารางเลยครูจะส่ง
สุข
ลิงก์
ทุกมวล
ข้อสอบให้นะคะ
ขอ
แล้วพอพอถึงเวลาแอดมินจะเปิดระบบทำคือเปิดเข้าไปทำข้อสอบได้นะคะ
ดึงจากงานนอนให้ท่วมท้อที่ถอย
ในลิงก์นั้น นะ
พลอยปนเสื้อผ้าท่านในรุน
ในระหว่างที่เข้าลิงก์ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ รีบแจ้งนะคะครูจะแจ้งแอดมินเผื่อ
ดาผ้าแสงคน
ให้แอดมินแก้ไขอะไรก็ครูจะรีบแจ้งแอดมิน
ไพร่ปอง
นะคะ เพราะว่าเวลามันมัน fix ตามตารางของวิชาการที่ออกมาเนาะ
นายท่านที่ผ้าท่าน
เราจะได้ไม่เสียเวลาไป นะคะ อ่ะทีนี้
ใน รุน
การสอบกลางภาคในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะคะ
ราชผ้าแสงคนไพร่ปอง
ในภาค
พระเดชพระแสงดล
เอ่อประมาณห้าโมงเนี่ย ก็จะเป็นการสอบ
เสด็จขึ้นเข็นแห่
ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สามนะคะ บทที่หนึ่งเป็นเรื่องของ context clue นะ บทที่หนึ่งเป็นเรื่อง context clue true meaning context clue ก็คือบริบทรอบๆ สิ่งที่เขาให้หานั่นเอง คำที่เขาให้หานี่แหละ เราจะต้องวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาให้มา สิ่งที่เขาใบ้มา มันนำไปสู่คำศัพท์อะไรนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ไม่มี ไม่มีโครงสร้างหรือทริคตายตัวนะคะ ส่วน <coughs> บทที่สอง บทที่สอง บทที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ร้อยพร่ำเพรียบ
บทที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พจนานุกรมนะคะภาษาอังกฤษหรือที่เราเรียกว่า dictionary นั่นเอง dictionary นั้นมี
ร้อยพร่ำเพรีย
หลายประเภทแต่
ท่านใน
ที่สำคัญของบทที่สองคือประเภทภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะในการสอบครูบอกแล้วว่าไม่ต้องไปใช้ dictionary อื่นหรือไม่ต้องไปซื้อมาเลย
บัตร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  บัตรลาดฟาดลงทุน
สิ่งที่ ครูจะถามจะอยู่ใน dictionary หรือครูจะพิมพ์เอามาให้อีกทีหนึ่งในกรอบ
บัตรลาด ลาดฟาดลงทุนบัตรลาดฟาด
นะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนดูในนั้น นะคะคำตอบมันจะอยู่ในนั้นแหละ
ลงคณะผู้สยามอินเดียพระราชานาเป็นคนสอง
นะ อย่าลืมว่าบางครั้ง
ศาสตราวุธอมรินทร์ดูถูกองค์เอย พระพระหัตถ์พระปัดด้วยขอทรงบัตรลงหน้าพระทวารและแว้งเวียงดูแสงสะบัดตกใต้กลูคุกเงยยังพอคดเสิร์ฟ
เรา วิเคราะห์ให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าข้อบทที่สองเนี่ย ถ้า
เป็นบัตร
เขาถามอะไรให้ตอบอันนั้นให้ใกล้เคียงที่สุดนะบางทีมันมี
ให้ พวง บ่ายโมงให้ทูปีอถูก
มันม ถ้าเราอ่าน อ่านผ่านๆอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าใจผิด
ร้อยพร่ำ
นะคะอย่างเช่นอย่างที่เราเคยทำไปแล้วแบบฝึกหัดที่บอกว่าความหมายบางอันมันมีความหมายว่า original mean
พร่ำเพรียบฟาดท่านใน ลน ปัดฟาดฟาดแสงคนละพ่ายฟ้อน
นะคะนักเรียนก็ต้องไปดูว่า original mean มันคืออะไรมันอาจจะอยู่ในส่วนของ ตัวอย่างประโยคก็ได้
กระแสกระแสตก
นะคะคำความหมายนั้นอะ original mean อาจจะอยู่ในตัวอย่างประโยคก็ได้นะคะแต่ถ้ากล่าวถึงว่า
ทะเลกระแสน้ำกระแส
ความหมายปกติ
เมื่อ
นะคะ
นั้นมนุษย์นาผู้สยามินเดียพระราชินีห้อง
มันก็ จะอยู่ในด้านหลังของ
ศาสตราวุธอมรินทร์ดูถูกองค์เอยพระหัตถ์ต้องปัดด้วยขอทรง
อยู่ในด้านหลังของการออกเสียงเนาะทีนี้ อ่ะนักเรียนดูหน้า
ปัดลงพ้นพาดพระทวารัตแว้งเวียงดูแสงสะบัดตกใต้
บทที่สองอะลูกของหนูหน้าอะไรอะหน้าห้าไหม
อุกลุกเงยยังคอคดเสยแพ
บทที่สองขึ้นต้นบทที่สองเลยอะหน้าเนี้ย
เป็นบ่าหนอง ให้ เรื่องเพราะทีถอย
หน้าเนี้ยออกเยอะ ออกเยอะตรงไหน
ร้อยพร่ำเพรียบ ท่า
ให้ย้ำให้จำไว้เลยนะว่าส่วนประกอบต่างๆในหน้าขึ้นต้น
ร้อยพร่ำเพรียบ ท่าช่างเนลน บัด
หน้าห้าบทที่สองเนี่ย
ฟาด บัดรอบฟาดแสงพลละพ่ายฟ้อน
นะคะออก ค่อนข้างจะหลายข้อพอสมควรนะคะ
ละพ่ายฟ้อน
crop โจทย์จะ crop เอ่อ
ละพ่ายฟ้อนอะไรวะ
dictionary มาแล้วจะถามว่า ส่วนต่างๆใน dictionary เนี่ย ส่วนตรงนั้นเรียกว่าอะไร นะคะแต่คงไม่ได้ใช้ คำที่เป็นคำว่า window เลยนะอาจจะเปลี่ยนคำอื่นนะคะแล้วก็มีลูกศรชี้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรในคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะอ่ะมาทวนกันนิดนึงเนาะ dictionary ที่ดี มีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง entry word entry word ก็คือคำที่เราต้องการหานั่นเองถ้า dictionary ที่ดีอ่ะมันต้องมีคำที่เราต้องการหาแน่ๆนะคะ เรียกว่า entry word ต่อมาหลังจากคำมันก็จะตามด้วย วงเล็บก้ามปู
กระแส ดู
นะภาษาไทยกูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะวงเล็บก้ามปูแบบเนี้ยนะคะ
ดูดู
ในวงเล็บนั้นเขาจะเรียกว่า เป็นคำอ่านออกเสียงนั่นเองว่า
พระราชาชัยพ
คำศัพท์เนี้ย มันออกเสียงว่าอะไร
เดชแสงดง
นะคะ ใช้ภาษาอังกฤษว่า pronunciation
พระ คู
นะ pronunciation
เท
นะคะคำอ่านออกเสียงอันที่สองนะ
นาพระ
อันที่สาม
สาคร
อันที่สามจะเป็นชนิดของคำนั้นน่ะ
พระ สาค
ที่เราหามันเป็นชนิดอะไรมั่ง
ร ดาวไพฟ้า
หมายความว่ามันเป็น verb มันเป็น noun นะคะ
อุรารัง
มันเป็น adjective เป็น adverb นะแต่ใน dictionary นั้น
อุราระอุรา รัง ราเว
จะ ใส่ตัวย่อมานะคะ
วันชย
dictionary นั้นใส่ตัวย่อมา
อุรารัง
อ่ะ
อุรารังอุรารังราเว
ทีนี้ ทีนี้ ตัวย่อของ
วันชย
part of speech ชนิดของคำ
เทโอลงทุ
ในภาษาอังกฤษ
ท้าวดินท้าวท้าว
มันพอจะมีคร่าวๆอะไรได้บ้าง
ท้าวท้าว
ชนิดของคำนะ
ท้าว ท้าวดิน
อ่า อ่ะอย่างหน้าห้านะคะ
เมื่อคอหด
ตัว N
ซ่อนโซ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเขียนนะ
เว
ตัว N จุด
ปอยสวา
ก็คือย่อมาจากคำว่า noun คือคำนาม
เปีย ฟ้าเสวยสว
นะคะ ถ้าเป็นตัว V ตัว V จุด ก็จะเป็น verb กริยานะคะ ตัว A D J A D J ก็คือย่อมาจากคำคุณศัพท์นะคะ adjective นั่นเองนะคะหรือ A D V จุดก็คือย่อมาจาก เป็นเหมือนคำขยายของกริยาเนาะเรียกว่า adverb หรือว่าถ้าภาษาไทยก็กริยาวิเศษนะคะ adverb นะคะ A D V อะไรอีกอะ preposition การบอกตำแหน่ง in on at preposition P R E P prep preposition นะคะการบอกตำแหน่งบุพบทนะคะ pronoun pronoun ก็คือคำคุณศัพท์ นะคะโทษโทษ pronoun คือคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของ นะคะ pronoun P R O N จุด นะคะ ย่อมาจาก คำว่า pronoun นะคำ สรรพนามนะคะ แล้วก็ คำ act adjective แล้วเนาะ ถ้าคำคำนั้นเป็น เป็นกรรมของประโยค เออ object อ่ะ object ใช้ตัว O D จุด นะคะเนี่ยประมาณนี้นะ ประมาณเนี้ยนะคะ ตัวย่อนะคะ ของ ชนิดของ part of speech หรือชนิดของคำเนาะองค์ประกอบที่สามนะคะครูอธิบายเยอะนิดนึงนะอ่ะองค์ประกอบที่สี่ของ dictionary ที่ดี อันนี้แน่นอนเลยที่เราต้องการอ่ะก็คือ definitions definition หรือ meaning นั่นแหละนะคะความหมายของมัน นะคะเราต้องเกิดคำศัพท์เนี่ยเพราะต้องการดูความหมายของมันซึ่ง ความหมายในตำแหน่งที่สี่เอองค์ประกอบที่สี่เนี่ย มันเป็นองค์ประกอบเดียวกับส่วนสำคัญเลยคือความหมายบทที่สามด้วยใช่ไหมลูกเพราะว่าคำคำหนึ่ง คำคำหนึ่งของภาษาแต่ละภาษาเนี่ยมันอาจจะแปลได้หลายความหมายนะคะ อันที่ห้า อันที่ห้าองค์ประกอบที่ห้าที่ดิกชันนารีที่ดีต้องมีก็คือตัวอย่างประโยคนะคะตัวอย่างประโยค
ที่
etymology นะคะตัวอย่างประโยคใน etymology นะคะเรียกว่า etymology นะตัวอย่างประโยคคำคำนั้นนะเอามาแต่งประโยคให้เราดูว่าอ๋อคำคำนั้นมันอยู่ในรูปของคำนามตัวอย่างประโยคเป็นยังไงนะนะคะและ องค์ประกอบที่หก ที่เสริมเพิ่มเติมมาจากหน้าห้าก็คือ picture ภาพนะคะถ้าคำไหนคำศัพท์ไหนสามารถจะ มีภาพประกอบด้วยมันจะเป็น ตัวที่ทำให้คนอ่านหรือคนมาเปิดหาเนี่ยจำได้แม่นมากขึ้นเนาะ เพราะตัวอักษรกับภาพเนี่ยเราจะจำความหมายของภาพได้ดีกว่า นะคะ นี่คือหก องค์ประกอบ หลักๆที่ dictionary ที่ดีจะต้องมีนะคะ ประมาณนี้ นะ บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ ส่วน Unit สามข้อบทที่สามนะคะบทที่สามก็คือคล้ายๆกับบทที่สองเมื่อสักครู่นี้แหละแต่บทที่สามจะเน้นเรื่องของ ความหมายเน้นเฉพาะความหมายอย่างเดียวเลยความหมายของคำศัพท์นะคะซึ่งอย่างที่ครูบอกว่า มันไม่มีทริคลูกต้องอ่านและ และวิเคราะห์ดีๆเพราะว่าอย่าลืมว่าเช่นนะเช่น คำคำหนึ่ง มันอาจจะแยกได้ เอ่ออย่าง อายกตัวอย่าง ในแบบฝึกหัดที่เราทำแล้วเนาะอย่าง เคส มันแยกได้เป็นคำศัพท์หลักได้สองความหมาย นะคะ แล้วจริงๆความหมายหนึ่งอ่ะ เรื่องมันมาจากคำเดียวกันอ่ะมันก็จะมีความหมายที่ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะคะนักเรียนต้องอ่านดีๆแล้วก็ดูซิว่าความหมายเนี่ยมันใกล้เคียงกับประโยคหรือข้อความที่โจทย์ให้แล้วให้เราไป หาความหมายที่ใกล้เคียงกับในดิกชันนารีมากที่สุดก็เอาความหมายนั้น นะคะ และอย่าลืมว่า ตัวที่ครูบอกว่า มันเป็นเหมือนกับรหัสสัญลักษณ์อะ
เรื่อง
เป็นตัวเลขนะคะหนึ่งทับสอง สองทับหนึ่ง ด้านหน้ามันคือคำศัพท์หลักนะคะส่วนด้านหลังมันคือ
ลาพินห้องท้อง
เอ่ อ ความหมาย นะคะ
ศาสตราวุธ
อย่าลืม มีแน่ๆอันเนี้ย
มาริน
กูเห็นแล้วมีแน่ๆ
ดูถูก
นะคะ อ่ะประมาณนี้ข้อสอบ นะคะประมาณนี้ หมดแล้ว
ผักตัว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว คาบหน้า นะคะ
คน
คาบหน้า
คน รัก
ครูไม่มีอะไรติวแล้วนะเพราะติวให้ได้เท่านี้นะคะบทที่หนึ่งกับบทที่สามอ่ะมันไม่มีทริคอะไรบอกอ่ะมันต้องวิเคราะห์เองนะคะเพราะฉะนั้นคาบหน้า คาบหน้าสัปดาห์หน้า จะเหลืออีกสอง สองคาบเนาะก่อนสอบนะคะคาบแรกของสัปดาห์หน้าเนี่ยวัน อังคารครูจะ ขึ้นบทที่สี่เลยนะคะแล้วก็จะแจ้งในเรื่องของชิ้นงานครูให้ ยี่สิบคะแนนเลยนะคะเพราะไม่ทราบว่า หลังจากที่ปีใหม่แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวครูให้ เดี๋ยวครูบอกว่ากติกาเป็นอย่างไรนักเรียนต้องเตรียมทำอย่างไรบ้างเผื่อว่าปิดปีใหม่ อาจจะมีเวลาทำบ้างนะคะไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยากนะคะ สามารถ ส่วนหนึ่งสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้ นะคะแล้วก็เอามาแต่งประโยคอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะคะในบทที่สี่เดี๋ยวครูสั่งไปก่อนนะ
อะไรต่อวะ
ให้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะคะ
เด็ก
แล้วก็ส่วนวัน วันอังคารเนาะเดี๋ยวครูขึ้นบทที่สี่นะคะวันศุกร์ วันศุกร์สัปดาห์หน้าครูก็จะให้เผื่อ ดูหนังสือนะคะจะไม่มีดนะจะสัปดาห์หน้าจะมีแค่วันอังคารนะคะคาบสี่เจอกันนะ ส่วนหลังจากปีใหม่ก็เดี๋ยวรอฟังว่าโรงเรียนก็อาจจะเปิดได้ตามปกติอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมรอฟังเดี๋ยวครูแจ้งเนาะ หลังจากสอบ แล้วเจอกันหลังสอบเมื่อไหร่ครูก็จะมาบอกคะแนนด้วยนะคะ อ่ะครูขอเช็คชื่อก่อน
เสด็จมาแสดงดวง
วันนี้ก็จะไม่มีงานนะลูกไม่มีการบ้านแล้ว วันนี้มีใครลาไหมเอ่ย หายไปคนเอ้ยไม่ใช่คน
เลขที่สิบเจ็ดค่ะ
หายไปสองคน อะไรนะลูก
เลขที่สิบเจ็ดค่ะ ลากิจ
เลขที่สิบเจ็ดละกิจ อืมเหมือนจะมีคน คือตอนนี้เข้ามาสามสิบเก้าคนห้องเรามีสี่สิบแต่นี้มารวมครูด้วย สิบเจ็ดไปแล้ว คนหนึ่ง เลขที่เจ็ด ใช่ไหม เจ็ดด้วยแล้วก็สิบเจ็ดด้วยเห็นแล้ว สองคนเจ็ดกับสิบเจ็ดนะคะ โอเคมีใครสอบถามอะไรไหมลูกมีใครสอบถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวเรื่องมีอัตนัยไม่มีอัตนัยคราวหน้านะสกิดครูถามครูด้วยนะคะ เผื่อน่าจะเสร็จแล้วล่ะคราวหน้า อ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วปิดคลาสแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ